รีวิวเครื่องเล่นเทปแล้วก็วิทยุแบบพกพานะครับ ยี่ห้อ AIWA โมเดล TA หนึ่งเก้าสาม นะครับ ระบบ Stereo นะครับ ตัวนี้มี Super Bass ด้วยนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Stereo ทุกอย่างนะครับ ระบบเทป Stereo นะ ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือไม่มีที่คล้องเอวนะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับ ไม่มีถ่าน แล้วก็ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือเสียงมันจะมีสวิงบ้างนะครับ กดเล่นเริ่มแรกๆเนี่ย เสียงมันจะช้า สักพักไปเสียงมันจะนิ่ง ถ้าลูกค้าต้องการปรับจูนมอเตอร์ให้ใช้ไขควงแบนเล็กแหย่เข้าตรงนี้ได้นะครับ อันนี้แนะนำไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น bass boost นะฮะ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปก่อนเลย เนี่ยเปิดแรกๆมันจะช้าประมาณนี้ อันนี้ on bass นะครับ อันนี้ธรรมดา อันนี้ Stereo นะครับ volume อยู่ฝั่งนี้
閉じれば
จะกอซ้ายกอขวาได้หมดนะฮะ อันนี้กอขวา กอซ้ายได้หมด อันนี้ bass boost on off นะครับ นี่ฮะ เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวเสียงมันจะนิ่งเอง เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงไทยให้ดูท้ายคลิปเนี่ยฮะ นะฮะ เสียงมันเริ่มเข้าที่ อันนี้ของคนรับได้นะครับ เพราะว่าผมขายถูกแล้วนะฮะ ไม่ก็ให้ถ้าใครเป็นช่างก็เอาไปทำต่อเติมได้นะครับ
夕焼け
เนี่ย อันนี้เสียงนิ่งแล้ว สถานะไฟทุกอย่างติดหมดนะ ฝาใสนะครับ ตรงนี้ ฝาสีใสนะครับ นะฮะ เล่นไปเรื่อยเสียงมันอย่างนี้ มีช่องเสียบไฟ ดี ซี นะครับ หูฟังระบบ Stereo นะครับ อันนี้จูนคลื่นนะครับ
幼
อันนี้ตัวจูนมอเตอร์นะ แหย่เข้าไปได้นะครับ
心のまま妹たち浜辺で歌おう。
ลองฟังเพลงไทยนิดหนึ่งนะครับ เสียงมันจะสวิงนิดหนึ่งนะ แรกๆอาจจะช้านะฮะ แต่เสียงดีมากนะฮะ เสียงออก Stereo แล้วก็เสียงเบสแน่นมากนะครับ ขออนุญาตกอไปด้านหน้านะครับ เนี่ยเวลากอปุ๊บนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูนะฮะ นะฮะ ก็ฟังได้ปกตินะครับ แต่ว่าเวลาเปิดแรกๆอ่ะ เสียงมันจะไม่นิ่งนะครับ ให้ ให้ทำการเปิดไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะนิ่งเอง อันนี้ขอคนรับได้นะฮะ อันนี้ขอกอทีละนิดนะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์นะ เนี่ยฮะ ประมาณนี้ เสียงจะสวิงไปเนี้ย มีขึ้นมีลง นะฮะ แล้วมันก็จะมาคงที่นะฮะ ฟังไปสักพักเสียงมันจะคงที่เองนะ ประมาณนี้นะฮะ ว่าติดลิขสิทธิ์ต้องขออภัยนะครับ อ่า ระบบวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้หมดนะ เสียบหูฟังเพื่อเป็นสายสัญญาณนะนะครับ
ถ้าวันไหนไม่เจ็บไม่ป่วย
อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ จูนขึ้นตรงนี้ ตัวคลื่นอยู่ตรงนี้นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรา เพราะตัวนี้เป็นเครื่องบ้านเรานะครับ
ถ้าคุณจะมีความรู้เรื่องนามธรรมนี้อยู่บ้างไปวิเคราะห์แล้ว
AIWA โลโก้ทองนะครับ เลื่อนมา
เราก็จะพบว่าบุคคลเหล่านี้
ตรงขวาสุดจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม
มันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะที่อภิปรายกันแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย
แต่ว่าซื้อไปฟังแค่วิทยุก็คุ้มเลยครับเพราะว่าเสียงมันดีกว่าวิทยุทั่วไปมากนะครับเสียงออก Stereo แล้วก็มี
พี่ไพศาล นะคะ อย่างงบของกระทรวงเกษตรเนี่ย
bass boost ด้วย
ใน
มี on bass ตัวนี้ด้วยนะครับ
ในปีนี้นะคะปีหกแปดเนี่ยค่ะ
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราด้วยนะครับ
วางงบประมาณไว้ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ล้านก็ค่ะวันนี้ที่เขาอภิปรายกันอ่ะซึ่งก็แน่นอนฝ่ายค้านก็เหลือแค่พรรคประชาชนอยู่แล้วนะคะ
นะฮะ ที่จริงในราคานี้ซื้อไปฟังวิทยุก็คุ้มนะ แต่เทปก็ฟังได้ปกติถ้าเทปก็เลื่อนมาขวาสุดนะฮะทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดใช้งานง่ายนะครับ
อย่างพรรคประชาชนอภิปรายเนี่ยมันมีงบ
กด play นะฮะฟังได้อยู่นะครับ แค่เสียงสวิงช่วงแรกนะครับ เสียงมันจะสวิงช่วงแรกนะฮะหลังๆไปมันก็จะนิ่งไปเองของมันนะครับ ประมาณ ปรับจูนได้ครับ ปรับจูนได้ฮะขอคนรับได้นะครับนะฮะตรงนี้ ถ้าเลื่อนขวาคอขวาคอขวาจะเร็วคอซ้ายโอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ